ดูค่ะ ยอดโผล่แดงๆสวยนะคะ นี่ค่ะผลงานวันนี้นะคะสองกำมือใหญ่ๆเลยค่ะ เรามาชิมเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บต้นไฟเออร์วีด ต้นสีแดงๆไปผัดไฟแดงกันค่ะ ต้นอ่อนๆโผล่ยอดออกมาสวยเหมือนโผล่ยอดออกมาคล้ายหน่อไม้ฝรั่งนะคะแต่ว่าไม่ใช่ค่ะ โอ้ หักดังเปาะคือกันจ้า เดี๋ยวมองหายอดอ่อนๆแดงๆแบบนี้นะคะ ดูค่ะยอดโผล่แดงๆสวยนะคะ ยังอ่อนยังกินได้แต่ว่ารสชาติจะออกขมนิดนึงนะคะทุกคนช่วงที่เก็บไฟเออร์วีดนี้ก็เพราะอ้นหอมกลิ่นผักชีล้อมมากค่ะนี่ค่ะผักชีล้อมกลุ่มนี้มันแก่แล้วนะคะเขียวเข้มเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังไปเดินหายอดอ่อนๆกินอ่า กินอะไรนะกินแกงอ่อมกันเนาะ เก็บต่อค่ะถุงมือไม่ใส่อีกแล้วป้าอ้น ตำแยฝรั่งอยู่ใกล้ๆ ชอบใครชอบมันนะคะทุกคนเก็บรุ่นไหนชอบรุ่นนั้นนะคะ ป้าอ้นเก็บสะสมปะปนกันไปค่ะ เสียงเนี่ยค่ะเสียงต้นเก่ามันแห้งต้องขออภัยด้วยนะคะ พอไม่มีแดด สีก็ดูมืดๆไม่สวยแล้วนะคะ ความจริงแล้ว มันสีแดงสวยมากค่ะ ไฟเออร์วีดจะกรอบมากนะคะยิ่งทำ อะไรนะผัดนานหรือปรุงนานจะออกขมค่ะ ความจริงมันก็ขมนิดๆอยู่แล้วนะคะถ้ายิ่งปรุงนานก็จะยิ่งขมมากกว่าเก่าค่ะ ทุกคนจ๋ามันออกแดงๆเยอะเลยค่ะป้าอ้นยืนงงค่ะเลือกไม่ถูกว่าจะเด็ดยอดไหนดีค่ะ เอาสามยอดตรงนี้ก่อนละกัน ไฟเออร์วีดเก็บได้ไม่ต้องกลัวสูญพันธุ์นะคะ พอเก็บแล้วมันก็จะแตกออกมาใหม่ค่ะ แล้วพอมีดอกลมก็จะพัดดอกไปกระจาย จะคล้ายๆดอกฟันสิงโตค่ะ จะขยายพันธุ์แบบนั้น อุ้ยตรงนั้นยอดอ่อนค่ะ เดี๋ยวอ้นจะเดินเบาๆค่ะ เพราะว่าเสียง เสียงอะไรนะ เนี่ย ไอ้เรียกว่าอะไรเนี่ย กิ่งไม้เนี่ยค่ะ กิ่งไม้แห้งมันดัง รบกวน ก็เลย <laughs> ย่องเอา ย่องเอา แต่วันนี้ป้าอ้นเก็บไม่เยอะนะคะทุกคน โอ้ย จะฟังเสียงป้าอ้นหักหรือว่าเสียง <laughs> กิ่งไม้แห้ง นี่พอแดดมาเห็นไหมคะ แดดมาเห็นไหมคะ กล้องไม่จับค่ะ <laughs> สวย ป้าอ้นเก็บทุกรุ่นเลยค่ะ ทำเป็นอวดเก่งไม่ใส่ถุงมือเมื่อกี้โดน โดนแล้วค่ะ สองพี่น้อง โอ้ย อ่อนมาก ตำแยฝรั่งถ้าโดนนี่ <laughs> แสบกว่าตำแยบ้านเรานะคะ เก็บแป๊บเดียวก็จะพอกินแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเก็บยอดอ่อนฝั่งตรงนี้ค่ะ ใจเย็นๆนะคะป้าอ้น นอกจากกลัวเสียงดังแล้วก็ระวังตำแยฝรั่งด้วยค่ะ โอ้ยน้องมีหญ้ามาบังกล้อง อ่ะ เอาหญ้าออกไปซะหน่อยสิ ทำไมอุปสรรคมันเยอะแท้ ตรงนี้อ่อนติดกันหลายต้นเลยค่ะ ขอหักกลุ่มตรงนี้เป็น กลุ่มสุดท้ายแล้วกันนะคะ <laughs> กลุ่มสุดท้าย กำสุดท้ายค่ะ โน่น <laughs> เดินย่อง ขโมยผักเขาเนาะป้า เก็บข้างป่าช้าอีกเนอะจะบอก โอ้อันนี้เหมือนมันจะเหนียว ต้องเก็บสูงหน่อย นี่ค่ะ ไปกลับบ้านกัน นี่ค่ะ ผลงานวันนี้นะคะ สองกำมือใหญ่ๆเลยค่ะ กินได้สองรอบเนาะ มาค่ะทุกคน มาทานด้วยกัน เบคอนเต็มจานเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมเลยนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ เพราะว่า รสชาติของมันจะออกขมนิดนึง ถ้ายิ่งผัดนานหรือสุกมากๆก็จะยิ่งขมค่ะ แต่ว่าความกรอบ อืม สุดยอด มันจะมีความ เดี๋ยว เห็นไหมเนี่ย <laughs> ไว้ตรงนี้ <laughs> ตั้งกล้องไม่เป็นอีกแล้วป้าอ้น มันจะมีความ เป็นอะไรนะคะ เป็นเมือกนิดนึง เหมือนที่เรากินผัก เอ่อ ผักกระเจี๊ยบอะค่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ก่อน โอเค ก็ถ้าคนทำอาหารเป็น <laughs> หรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าป้าอ้นนะคะ ก็จะทำได้หลายเมนูมากค่ะ อย่างหนังสือของฝรั่ง ที่ป้าอ้นอ่านนะคะ เขาเอาไปใส่เป็นผักในในทาร์ตนะคะ บนทาร์ต ป้าอ้นไม่เคยลองนะคะว่ามันอร่อยไหม เพราะปกติถ้าทำทาร์ต ลุงจะเป็นคนทำค่ะ แต่ลุงไม่ชอบผักที่ออกรสขมนะคะ ก็เลยไม่กล้าให้แกลองไอเนี่ยค่ะ เคยหลอกให้แกกินสะเดาครั้งหนึ่ง <laughs> แกไล่เตะป้าอ้นทั่วบ้าน ป้าอ้น ซื้อสะเดามาจากร้านไทยนะคะ ดอกของมัน ไอเราคนไทยเราก็ชอบกินไอผักขมๆเนาะ ลุงแกถามว่าซื้อผักอะไรมา บอกว่าผักผักสะเดาไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรไอเราก็ชิม ชิมกันเนี่ย รสชาติมันอร่อยนะเธอ อร่อยโอเคไหมครับแบบเนี้ยเราแค่แบบหลอกลุงให้ลุงกิน พอแกกินกัดได้คำเดียวแค่นั้นแหละ โกรธเป็นไฟเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะป้าอ้นหลบแทบไม่ทันนะ <laughs> อ่ะกินต่อค่ะ สงสัยจะได้กินผักเหลือเบคอนตามหลังอีกแล้ว <laughs> อันนี้คืออาหารเที่ยงนะคะ กินทั้งมือกินทั้งช้อน <laughs> ปะปนกันไปค่ะ กินจะหมดจานแล้วเพิ่งคิดได้ว่าลืมใส่พริก กระเทียมก็ไม่ได้ใส่เนอะ ใส่แต่เต้าเจี้ยวกับน้ำมันหอย เอ้ย น้ำมันหอยป้าอ้นก็ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าเบคอนมันขมแล้วป้าอ้นใส่แค่เตาเตา <laughs> เขมรพูดไทย ป้าอ้นใส่แค่เต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลขาดไม่ได้เลยนะ ครัวป้าอ้นอ่ะ
ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ